อย่างไร้วี่แววครับจากเหตุการณ์ของนักแสดงสาวแตงโม นิดาที่ได้พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทสูญหายกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ใกล้สะพานพระราม 7 โดยเหตุเกิดนะครับขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 22:40 น.ของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและในหลายๆหน่วยงานครับได้ส่งชุดประดาน้ำลงค้นหาบริเวณใต้สะพานพระราม 7 ไปจนถึงท่าน้ำวัดเขมาภิรตาราม แต่ก็ยังไม่พบวี่แววของแตงโม เนื่องจากการค้นหาในครั้งนี้ครับมีอุปสรรคในการค้นหา นั่นก็คือความกว้างของแม่น้ำเจ้าพระยา ประกอบด้วยความลึกถึง 16 เมตร อีกทั้งแสงสว่างไม่เพียงพอในการค้นหาจึงทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ไม่สะดวกครับ ด้านพิธีกรชื่อดังครับคุณเปิ้ลนาครและทีมเจ็ตสกีก็ยังได้ช่วยกันตระเวนตรวจสอบตลอดลำน้ำตั้งแต่บริเวณริมตลิ่งไปจนถึงกลางลำน้ำเวลา 2:30 น.ครับก็รวมเป็นเวลา 4 ชั่วโมงที่เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ 4 ทีม รวม 30 ชีวิตครับได้แบ่งทีมลงค้นหาอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันครับด้านพี่ชายของแตงโมครับที่ได้เดินทางมายังสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ครับว่า ตนเนี่ยอยากเจอเพื่อนของแตงโมอยากสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยยังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงเลย เราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเรา ตอนนี้เพื่อนทุกคนหายหมด รวมถึงเรือที่แตงโมตกก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ นอกจากนี้ก็มีการติดต่อโทรไปหาผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมเพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีผู้รับสายแต่อย่างใด
พี่ชาย พี่ชาย
จนเวลาประมาณ 5:40 น.เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำร่วมกตัญญูยังลงค้นหาแตงโมอย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งเป็น 2 ทีมใช้เรือ 2 ลำ ให้เวลาประมาณ 20 นาที กลับมาเปลี่ยนทีมใหม่ลงไปค้นหาต่อ โดยมีทีมเจ็ตสกีอีก 4-5 ลำออกหาตามริมฝั่งบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ เวลา 6:10 น.มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ประดาน้ำยุติการค้นหาชั่วคราว เนื่องจากการจราจรทางน้ำเปิดและเริ่มมีเรือสัญจร ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่จะทำการวางแผนการทำงานอีกครั้งในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
คามหนึ่งนะคะซึ่งมัน
ล่าสุดเวลาประมาณ 8:30 น.เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่เร่งค้นหาปูพรมทิ้งทุ่นจากคำให้การเพื่อนของแตงโมบอกว่าแตงโมใส่เสื้อสีขาว ทางเจ้าหน้าที่ให้ช่วยสังเกตหากพบสิ่งผิดปกติขึ้นเหนือน้ำแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยหากพบเป็นร่าง ส่วนมากขาจะขึ้นมาก่อน หากพบเป็นสีเนื้อชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย หากเราได้พิกัดที่ชัดเจนจะมีความหวังแบบ 100% แต่นี่พอเราได้ข้อมูลมาก็ออกค้นหา 3-4 รอบ แต่ก็ยังไม่พบ เรามีความหวังทุกเคสไม่ถอดกำลังใจ ซึ่งทางชุดหน่วยกู้ภัยทางน้ำคาดว่าจะเจอนักแสดงสาวไม่เกิน 11 โมงของวันนี้ จากประสบการณ์ที่เคยทำนะแต่การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะน้ำค่อนข้างเย็น แล้วก็ไม่รู้จุดตกที่แน่นอน การค้นหายากขึ้นไปอีกขั้น แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถ ด้านหน่วยกู้ภัยทางน้ำวันนี้จะมีเดินทางมาเพิ่มอีก 2 ชุด รวมเกือบ 20 คน จะทำให้การค้นหาง่ายและไวขึ้น โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการวางทุ่นลอย เพื่อขยายพื้นที่ในการค้นหา เวลาต่อมาครับภาพของแตงโมได้ถูกแชร์ในโลกโซเชียล ซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวเนี่ยนั่งอยู่บนเรือ สวมชุดสีชมพูคลุมด้วยผ้าสีขาว คาดว่าเป็นภาพก่อนเกิดเหตุ ขณะอยู่บนเรือ ก่อนที่เจ้าตัวจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากนี้หากมีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมข่าวจะอัปเดตอีกครั้งครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ